อ่ะเปิดภาพมาบัดนี้อยู่ตรงไฮ่ตรงนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อนี้อยู่ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้องก็มาย่างมาหาสิมาไล่งัวพี่น้องมื้อนี้ไล่งัวมือผูกคือเก่าคือเดิมอ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนทั้งภายในและก็ต่างประเทศยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวพรชาแนลเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้ออ่ะมื้อนี้ก็มาไล่งัวพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาไล่งัวไปลุ้นไปชมนำกันว่าไล่งัวมือผูกก่อนมื้อนี้มื้อนี้ก็มาไล่งัวคือเก่าจะเปิดจะหน่ายเด้อพี่น้องเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้องกดติดตามให้แน่ช่องใหม่ของบ่าวพรแน่เอาไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องไปเบิ่งงัวนำกันอ่ะเปิดภาพมาบัดนี้อยู่พี่ได้พี่น้องอยู่นำงัวเด้อมื้อนี้เด้อนี่มาเบิ่งว่าไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องสิไล่งัวมาก่อนถ้าภาพบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันสิแบบแบบมือเฮาอยากสั่นน่ะนะเวลาเฮาย่างมันสั่นจิกๆเพราะว่ามันขาตั้งกล้องบ่มาตรฐานหรือว่าเป็นน้ำมือเป็นน้ำขาตั้งกล้องบ่จักพี่น้องอ่าแนวนั้นเป็นแนวใดก็เบิ่งกดเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้ออ่าไล่งัวมาก่อนบัดนี้งัวก็บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยพอได้ลุ้นนำหมู่อยู่เมื่อแรงแม่แรงแม่แรงแม่เมื่อแรงแม่เฮ้เฮ้เฮ้ย่างกับคนย่างก็สิอยากล้มเลยพี่น้องเอ้ยย่างนำคันนาเซซ้ายเซขวาอยู่นี่เฮ้ยเมื่อแม่เมื่อแม่เมื่อแรงเมื่อแรงเฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยจะเป็นเจ้ายากเด้ฮะ อ่ะ ห่างน้ำงัวก่อนพี่น้อง งัวกับบ่ลงมาหลายดอกพี่น้องเลย พอได้เบิ่งได้ชมอยู่ เงแรงนะแรงนะแรงนะ งัวกันไล่สบายอยู่เลยพี่น้องเลย ไล่ไปง่ายๆหนึ่ง ขักเลยอย่างดองแดงดองแดง ย่างสบายงัวกันย่างไม่สบายพี่น้อง พันภาพบรรยากาศคอยคำลงแรงพี่น้อง สวยสดงดงามพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ย่างง่อยง่อยคักลีงัวเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย ย่างง่อยเมื่อลี อ่ะลูกมันก็อยากนมก็พออยากนมบาด อ้าวเถอะพูด ตำเมาตำเมาบาด ลูกก็อยากนมแม่มันอยากเมื่อ ก็ค่อยคำลงแรงเลยพี่น้อง อ๋อตาถ่าย กิน พูดหมูก็ หมูก็อยู่พุ่นพี่น้อง หมูยังเมื่อแล้วมัน ทาอีนี่กินนม